ฮัลโหล นี่คือการ ดี ไอ วาย โคมญี่ปุ่นนะคะ ที่ว่าโคมใส่ไฟ ใส่ไฟอะค่ะ อันนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้หลอดไฟข้างในอะค่ะ แล้วจะวางโชว์ตามชายหาดหรือตามร้านอาหารนะคะ หรือใครชอบที่จะตกแต่งไฟอะค่ะ อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้สีนี้ก็ได้นะคะ ก็มีสีอื่นเยอะแยะนะคะ อันนี้คือ ดี ไอ วาย โคมญี่ปุ่นนะคะ เทคนิคก็ให้ตึงนะคะ ตึงเท่าที่ตึงได้อะค่ะ เวลาประกอบอันนี้ก็เอาหลอดไฟ ไฟสีเข้าไปข้างในก็จะเป็นเหลืองอร่ามค่ะ เพิ่มความเก๋ เพิ่มความเก๋ของเอ่อของเอ่อประดับประดาร้านอาหารนะคะ ตกแต่งเนี่ยค่ะ ข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเป็นการเชื่อมเหล็กทำโครงนะคะ ผ้านี่เราจะเปลี่ยนบ่อยนะคะ ถ้าอยู่ยิ่งชายทะเลด้วยยิ่งยิ่งน่าอ่าโดนลม แล้วการเก็บอ่าเวลา